สวัสดีครับ พบกับเรานะครับช่อง พลายทรัพย์มงคลซีดอโดโดนะครับ วันนี้ก็ นำช้างนะครับเดินทาง ไปที่หมู่บ้านช้างนะครับ เพราะเรามีภารกิจที่จะต้องกลับบ้าน ครับ ก็เลยต้องนำช้างไปผูก ดูครับ ก็วันนี้ไปด้วยกัน2ตัวนะครับ โดโด้กับทรัพย์มงคลครับผม ก็เราจะมีภารกิจกับสุรินทร์นะครับสัก 2-3 วันนะครับก็เลย เอาไปผูกไว้ ให้พ่อ ดูนะครับ ว่าพ่ออยู่ข้างล่างนะครับหมู่บ้านช้างนะครับ ห่างจากที่เราอยู่ประมาณ5 กิโลนะครับ นี่เดินได้ครึ่งทางแล้วครับ ก็ อีโดโดโดนะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ มีอาการซึมออกมันอีกแล้วครับ วันนี้ขี่ไปทางออกมันเลยครับ เอาไปผูกไว้นะครับเพราะว่าที่นู่นฝนตกแฉะเหลือเกินนะครับ ก็ตอนนี้บรรยากาศก็คลึ้มๆอยู่นะครับ คลึ้มๆอยู่ไม่ถึงกับ ไม่ตกครับแต่ตอนเย็นตกอยู่ครับ แต่ตอนช่วงก่อนที่จะสว่างตกอยู่ครับ ก็เดินผ่านหลายหมู่บ้านครับผม ประมาณ5 กิโลตอนนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วครับ ก็เหตุผลก็คือถ้ากลับบ้านไม่มีใครดูนะครับ เพราะว่า อาการออกมันด้วยอาจจะโซ่ขาดอะไรมาไม่มีใครดูโยนยากคืนนะครับ เป็นอันตรายได้นะครับ ก็เลยต้องเอากลับ ไปไว้ที่เพื่อนที่ปางช้างนะครับไปฝากไว้ที่ปางช้าง อยู่นี่อยู่เมืองหัวหินครับบรรยากาศ สวยงามครับ อากาศสวยงาม ดูครับดินเต็มหลังเลยครับ ไปทั้งดินนี่แหละ เนี่ยครับเป็นเขา บรรยากาศน่าอยู่ครับเมืองนี้เมืองหัวหินครับ เราก็ได้ครึ่งทางแล้วครับ เหลือครึ่งทาง เดินต่อไป มงคล ดูครับ อ้อ ขาสั้นครับเดินไม่ทันเขาครับนู่นนะครับดูบรรยากาศรอบนอกนะครับ ธรรมชาติสุดๆนะครับ เราเคยขึ้นไปบนเขานี้ก็เคยไปแล้วนะครับไปล่ามนะครับสมัยแต่ก่อนนะครับสมัยที่ยัง ตอนวัยรุ่นนี่ยังไม่ได้ซื้อโดโด้กับทรัพย์มงคลนะครับนู่นขึ้นเขาไปเลย นี่ก็จะลงไปเขาจากเขานี้ก็ถึงแล้วครับ แล้ว มีช้างอยู่ทั้งหมด ประมาณ7 เชือกครับอยู่ที่นั่น เหตุผลที่จะกลับบ้านนะครับกลับสุรินทร์ก็คือ ได้ข่าวนะครับเพื่อนๆทางหมู่บ้านช้างที่สุรินทร์แจ้งข่าวมาว่า โครงการคชอาณาจักรนะครับจะเปิดรับสมัครช้าง เปิดรับสมัครช้างคืนถิ่นนะครับ พัฒนาสุรินทร์บ้านเกิดนะครับ ตอนนี้เราทราบข่าวแล้วเราก็ว่าจะเดินทางพรุ่งนี้นะครับก็เลยต้องเอาช้างมาฝากครับเพราะว่าให้น้องอยู่คนเดียว4 ตัวคงจะไม่ไหวครับเพราะช้างมีอาการตกมันด้วยตอนนี้เราขี่ไปเนี่ยครับ ดูนะครับ ทางตกมันนะครับ ทางตกมันนะครับขี่ไปทางตกมันแต่ก็ยังเข้าได้อยู่นะครับ เมื่อวาน ก็เกิดเหตุระทึก เพราะเขาไม่ให้เข้าใกล้นะครับไม่ให้เข้าใกล้เลย ก็พี่ชายก็ได้มาตามผมไปพอผมไปถึงก็ พอเห็นผมก็ให้จับนะครับ ก็เลย มีอาการไม่ดีแล้วก็เลยต้องเอามาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าฝนตก2 วันนี้ ที่นอนแฉะเหลือเกินครับ จำเป็นต้องเอาเคลื่อนย้ายมาที่หมู่บ้านช้างนะครับเพราะว่าเราอาจจะเดินทางกลับบ้านใช้เวลาประมาณ 2-3 วันนู้นแหละครับ นี่อย่างน้อยก็มีคนให้หญ้าให้น้ำนะครับ <coughs> ดูครับ ไม่ทันเขาเลย ไปครับ บ้านบนเขาครับ นี่ครับตรงนู้นก็จะเป็นทะเลนะครับมองเห็นทะเลเลยเป็นเขารอบข้างนะครับ สามารถผูกช้างไว้ได้ทั้งสองข้างเลยครับทีนี้ ของที่ใจดีให้เราผูกนะครับ ก็จะกลับบ้านไปสมัครเข้าศูนย์คชอาณาจักรนะครับ รอลุ้นว่าจะได้กลับไปอยู่บ้านหรือเปล่า ก็ต้องดูว่า เขาจะมีการช่วยเหลือยังไงนะครับถ้าสมมุติว่าไปสมัครแล้ว ทำการรับนะครับ ทางศูนย์ก็จะทำการรับเราก็ต้องทำการ ขนช้างกลับบ้านนะครับ ในรอบ6 ปี ที่ไม่เคยกลับบ้านเลย ครับบุญกลิ้งเจียงผมเนี่ย ได้กลิ่นช้างครับ <laughs> ที่ไหนเนี่ย ได้กลิ่นช้างนะครับเพราะว่าช้างผูกตรงนี้บ่อย6 ปีนะครับ ในรอบ6 ปีของโดโด้ แต่ทรัพย์มงคลนี่ยังไม่เคยกลับบ้านเลยครับ ยังไม่รู้จากบ้านตัวเองเลยเพราะซื้อมาแล้วก็ อันนั้นเลยนะครับซื้อมาแล้วก็มาเดิน เอามาเดินทัวร์เลยนะครับทำงานเลยนะครับ อันนี้ใครหลงไปเยี่ยมอะไรครับตรงนี้ <laughs> น่าจะแหกโค้งแหละครับ ตรงนี้ เนาะ แหกโค้งเลยนี่ ดูหญ้าครับสองข้างทางเพียบ เอาไปกินน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาผูกที่นี่นะครับ โอ้เบน เนี่ยครับ เขาเรียกว่าเขาด่าง เขาตาหงส์นะครับ เขาตาหง เขาตาหง จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้ว ก็เหลืออีกประมาณ 1 กิโลครับ เนี่ยครับ ดูรอยผูก น่าจะผูกเมื่อคืน น่าจะโจโจ้หรือเปล่า เนี่ยครับ ดูครับ เขายกมือดม สัญชาตญาณของช้างนะครับ เมื่อได้กลิ่นพวกเดียวกันนะครับ จะยกมือหานะครับ เนี่ย ไป นะครับ อี ไปเลย เฮ้ย เขาจะยกมือหาเพื่อนครับ เหมือนกับว่าได้กลิ่นขี้ ได้กลิ่นเยี่ยวมัน ได้กลิ่นสาบนะครับ ช้างจะมีจมูกที่ดีนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ รอลุ้นนะครับ ว่าจะได้กลับไหม ถ้ามีบุญวาสนาคงได้กลับครับ เฮ้ย นะครับ ทางนู้นก็จะเป็นทะเลนะครับ กลับไปอย่างน้อยก็มีรายได้ พอได้ซื้อสับปะรดให้ช้างนะครับ จุนเจือ แต่ถ้ากลับไปโดยไม่มีรายได้ก็อย่างว่าแหละครับ ก็ต้องทนอยู่ที่นี่ไปก่อน อย่างน้อยก็มีที่ผูกช้าง หญ้าช้าง ต้นสับปะรดให้กินนะครับ โดยที่ไม่ต้องซื้อ เฮ้ย บรรยากาศนะครับ ยอดมากครับ เนี่ยครับ จะเอาต้นไหนครับ เลือกเลยครับ ช้าง ตกมันเป็นปีก็อยู่ได้ครับ ปล่อยกินหญ้าครับ แป๊บหนึ่ง จอดนะครับ จอดกินหญ้าก่อน หญ้าเยอะครับ ฮะ มา ทำอีกหญ้า ที่เดินตามผมไม่กินหญ้าเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะไอ้นี่ครับ นี่ <laughs> รับรองว่าเราไม่ได้กินนะครับของชอบเขาเลยครับ กินบ่ไหม กินบ่ ฮะ กินบ่อยากกินบ่ อยากกินไหม ครับก่อนถ้าอยากกิน ครับดังๆ บูดากินได้ทีเดียวสองอันเอง น้องข้ามเองไหม <laughs> เดี๋ยวโอ้ย เบาๆ ให้พ่อกินก่อนลูก บ่ถึง เรียบร้อย โรงเรียนจีน เป็นถังก็กินมาหมดแล้วนะครับกินหมดมาหมดแล้วนะครับ ไอ้เจ้านี่นะครับ เหตุผล มันได้กลิ่นตั้งนานแล้วถึงไม่กินหญ้านะครับ <coughs> ไม่ถึงง่ายหรอกครับเฮ้ย ไปละหำ มาเห็นไอติมไม่ได้เห็นถือไอติมแล้วก็ไม่สนใจแล้วครับ ฉายาบักขี้ดื้อ เฮ้ย ฉายาดีไม่ได้มาจาก เฮ้ย โชคช่วยนะครับ ความสามารถล้วนๆ มา พอเอาแล้วก็ตดใส่อีกเนาะโอ้มือนี่ ตดใส่ด้วยครับ มาใหญ่ ปะ มา ปะ นู่น เขาเดินไม่ได้สนใจอะไรเจ้าของเดิน จุกจี้จุกจิกอยู่ ไปเฮ้ย เฮ้ย เออ ไอหางต้อยก็ยังดีครับ เฮ้ย ฉีดยาอีกไป มา เฮ้ย เฮ้ยไป ไปครับ ถึงแล้วครับ นู่น ที่วัดนู่นเลย ฮะ โอ้ ได้เห็นหมาครับ เห็นหมาไม่ได้จะเข้าจู่โจม มา มา เนี่ยฝนก็มาแล้วไม่ถึงหรอก นู่น เขาไปถึงไหนกันแล้ว บักดื้อ มา มาเร็วมา ดื้อมา เฮ้ย ต้นไม้เขาเด้อมึง มา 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 ถอยมา แล้วก็หน้าเจียงครับ ถอย ก็บอกแล้วครับว่าฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย ความสามารถล้วนๆ เฮ้ย ดูขนาดเดินยังจะเอาหางปัดอยู่ ไป ไปแล้วครับ เร่งให้ทันพี่โดโด้นะครับ เดี๋ยวไม่ทันครับ ตามไปลูก เร็ว วิ่งเอา วิ่งเอา อู้ ฮี ฮี อู้ ไปอีกนะครับ วิ่งกันครับ ใครจะได้เร็วที่สุด ถึงมาแล้วครับ ไปแล้วครับ วิ่งอะไรตัวเท่าหมู เนี่ยครับ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผูกทรัพย์มงคลเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เนี่ยครับ เดี๋ยววิ่งตามป่าตามเขาคนเดียวไป เล่นฝนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพ่อไปหาหญ้าให้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รักช้าง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรานะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ